สวัสดีครับนักเรียนทุกคนชั้นป สาม นะครับพบกับครูณัฐศักดิ์ในวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณกับวันนี้เป็นหน้าจอแบบนี้นะครับนะครับวันนี้แน่นอนเราต้องมาลงโปรแกรมกันแน่นอนนะครับวันนี้ลงเครื่องกันนะครับนะอ่ะนะครับ ไม่รอช้าวันนี้เรามาลุยกันเลยดีกว่านะครับอ่ะมาที่เครื่องครับนักเรียน อันนี้คือคอมที่โรงเรียนเลยนะเป็น Windows สิบ นะครับนักเรียนวันนี้เราจะมาเรียนกันถึงเรื่องโปรแกรม Code dot org นะครับนะพวกเราเคยเล่นกันแล้วแหละแต่วันนี้ครูมาทบทวนเพิ่มเติมนะครับนะครับเอาละทีนี้เราไปที่ Google Chrome กันก่อนโอเค Google Chrome นะครับมาขยายนิดนึง Google Chrome นะครับนะนักเรียนก็พิมพ์แค่คำสั่งเลยเราเรียนอะไรกันครับ code dot org c o นี่ครูพิมพ์ C ขึ้นมาแล้วเห็นไหม C O D E code นะครับ D E dot org นะครับถ้าใครไม่รู้เดี๋ยวครูขึ้นลิงก์ไว้ให้ด้านนี้นะครับก็พิมพ์ตามได้เลยนักเรียนจดแล้วก็พิมพ์ตามได้เลยนะครับ เมื่อพิมพ์เรียบร้อยแล้วก็กด Enter ครับนักเรียน อ่าจะเข้ามาที่หน้านี้ นะ นะครับสำหรับใครที่เป็นภาษาอังกฤษนักเรียนมาเปลี่ยนภาษาด้านหลังตรงนี้นะครับด้านล่างนะครับที่เป็นสีม่วงๆเนาะ นะครับของนี้ตอนนี้ครูเป็นภาษาไทยอยู่ไง อ่ะเดี๋ยวครูลองเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษให้ก่อน อ่าสมมติเป็นภาษาอังกฤษนักเรียนเราก็เลื่อนลงมาข้างล่างใช่ไหมครับ กดที่ลูกศรชี้ลง เลื่อนลงมาล่างๆนะครับจะเป็นภาษาไทยก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับอ่ะมาต่อ เราก็ไปที่หน้าโปรแกรมนะครับ นะเป็นโปรแกรมโค้ดอ่ะคุณครูลืมบอกโปรแกรมโค้ดสำหรับผู้ปกครองที่ดูอยู่นะครับ โปรแกรมโค้ดเป็นโปรแกรมเขียนโปรแกรมพื้นฐานนะฮะ นะซึ่งสามารถเรียนได้แต่ตั้งเด็กๆเลยนะครับนะจนถึงอายุ สิบแปด สิบเก้า กันเลยนะครับนะก็ฝึกหัดได้นะครับหรือบางคนก็เก่งกระทั่งเขียนเป็นระดับ advance ก็มีนะครับอ่ะมาดูกันต่อครับที่หน้าจอนักเรียนเข้าที่รูปผึ้งครับ นะครับ ขึ้นหน้าจออย่างนี้ นะครับนักเรียนสามารถล็อกอินเข้าสู่ระบบได้นะครับนะเพื่อเป็นการเก็บสถิติแต่ซึ่งตอนนี้ครูก็ครูแนะนำว่ายังไม่ต้องลงก็ได้ยังไม่ต้องล็อกอินก็ได้นะครับนะครับก็นักเรียนก็เลื่อนลงไปได้เลย นะเข้าสู่โปรแกรม โอเคมีคอร์สหนึ่ง สอง สามและสี่นะครับนะทีนี้เราจะเข้าไปที่ เราอยู่ป สาม แล้วเท่าไหร่อายุเท่าไหร่ถึงสิบแปดหรือยัง ยังไม่ถึงเนาะ อ่ะคอร์สสองเนาะ รอสักครู่โอเค ต่อไปนะครับ อ่ะในกรณีที่ใครกดผิดกดพลาดครับนักเรียนสามารถกด back กลับไปได้ที่ด้านบนนี้นะ อ่า กด back ก็เราก็มาเข้าใหม่ก็ได้นะครับ นะ ขึ้นป สาม แล้ววันนี้ <coughs> ครูแนะนำที่ เลเวลแปดเลยครับผึ้งลูปนะ ไปที่ด่านที่หนึ่งเลย นะครับของครูเขาชวนนี่ละ เขาบอกคุณไม่ยอมเข้าระบบสักที โอเค นะครับ เห็นว่าเราเข้าบ่อย <laughs> โอเคนะครับมาดูที่โปรแกรมครับก็บอกว่าสวัสดีฉันคือผึ้งคุณสามารถช่วยฉันเก็บน้ำหวานจากเกสรดอกไม้เหล่านี้ได้ไหมเราตอบว่ายังไงครับ ตกลง โอเค นะหน้าจอมันจะแบ่งเป็นสามส่วนนักเรียน นะครับแบ่งเป็นสามส่วนส่วนแรกคือส่วนที่เป็น preview นะครับ ส่วนที่เป็น preview ถ้านักเรียนต้องการที่จะเรียงเรียบร้อยแล้วก็สามารถกดเริ่มที่ตรงนี้โอเค นะครับส่วนที่สองคือกล่องเครื่องมือนะครับ นักเรียนก็นำเครื่องมือที่เขาให้นะครับ มาวางต่อกันในพื้นที่ทำงานนะครับก็คือส่วนที่สามตรงนี้นะครับในส่วนบล็อกนะครับตามกติกาของเขาในแต่ละด่านนะครับนักเรียนจะมีให้นักเรียนดูด้านหลังคือเจ็ดบล็อกก็ให้ต่อเจ็ดบล็อกถ้าใครต่อครบ นะครับก็จะได้ ผ่านด่านแบบสมบูรณ์แบบไปนะครับหนึ่งที่คือตัวนี้เขานับตัวนี้เริ่มด้วยนะครับนักเรียนอ่ะมาดูกัน ลองดู ครูก็ลากเลยนักเรียน นะ ใส่เข้าไป โอเค คิดว่าเรียบร้อยแล้วละกันอ่ะครูก็กดเริ่ม ไปแล้ว อ่าเขาก็จะขึ้นเลยว่าผึ้งน้อยใจเลยนะดูหน้าผึ้งน้อยใจใหญ่เลยนะ อย่าเพิ่งหมดกำลังใจแล้วเลิกเขียนโค้ดเสียก่อนมีบางอย่างยังไม่ถูกต้องนะพยายามต่อไป นะครับนะ นักเรียนก็มาดูว่าเรา ผิดพลาดตรงไหน ถ้าต้องการลบนักเรียนก็แค่ดึงในส่วนที่ต้องการลบออกมาครับแล้วก็ลากกลับไป นะครับ แล้วก็เอาขึ้นมาใหม่เนาะ เรียงไป อ่านักเรียนกดเริ่มต้นใหม่นะครับและกดเริ่มอีกครั้งหนึ่ง โอ้ก็ยังไม่ได้นะนักเรียนอ้าวแล้วนักเรียนล่ะ ทำได้หรือเปล่านะครับใครทำได้หลายๆด่านแล้ว แคปภาพนะครับ ส่งมาให้ครูด้วยนะครับที่ กลุ่มใน Facebook นะครับ P O M นะครับนักเรียนส่งมาให้คุณครูนะครับเรามาอวดภาพกันหรือใคร ไปเล่นเกมไป วาดรูปหรืออะไรที่ไหนไม่ว่าจะเป็นเกมออนไลน์ Minecraft Mini World นักเรียน คอปภาพมาแบ่งปันสนุกสนานกันครับในกลุ่มเพื่อนได้นะครับที่กลุ่ม P O M นะครับนะ วันนี้ครูลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ อ่านะครับช่วงท้ายครูแนะนำกลุ่มใน Facebook นะครับนักเรียนกลุ่ม P O M นะครับ P O M นะครับ นะนักเรียนเข้าไปร่วมกลุ่มได้เลยนะครับนะในกลุ่มนี้ก็จะมีเรื่องของผลงานของพวกเรานะครับมีทั้งผลงานของนักเรียนนะครับนะ นักเรียนสามารถแล้วก็จะเป็นคลิปที่ครูสอน นะครับ นะ นักเรียนสามารถไปโพสต์ทิ้งไว้ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นงาน นะครับหรือว่าใครอยากจะแชร์ในสนุกสนุกนะครับนะ ก็แชร์ได้เลยนะครับนะมีผลงานอะไรอยากจะมาอวดเพื่อนนะครับไม่ว่าจะไปทำที่โปรแกรมไหนหรือแอปไหนนะครับสามารถมาโชว์ได้เลยนะครับเป็นพื้นที่ส่วนกลางของพวกเราเลยนะครับนะ นะครับ แล้วพบกันที่กลุ่ม P O M นะครับนะครับ โอเคไปแล้วสวัสดี